ป๊าด โอ้ย โอ้ย
ได้หลาย
ดอกใหญ่เด้อมื้อนี้เด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้สาวภูไทอยู่ที่ป่าชุมชนบ้านซับสว่าง อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์คือเก่านะคะ
ครับ
วันนี้เป็นเช้าวันที่ 26 สิงหาคม 2568
ครับ เป็นวันอังคาร
เก็บเห็ดคือเก่า มื้อนี้ฝนตก ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ มันเป็นดินๆ เนาะ แต่ก็ไม่ถือว่าแห้ง แต่ว่าทางค่อนข้างที่จะ
ลื่น
เนี่ย แม่น ลื่นๆ เลยล่ะ
นี่ ฮูแรกของเฮา
เป็นเห็ดเผิ้งตองนะคะ หรือเห็ดเผิ้งขาขนเนาะ ฝนห่ำเมื่อคืน ดีแต่เพิ่นมีเปยปะ
เผิ้งแดงเฮาเติบบ่น้อ
ยังว่า
จ่งไว้หลายอยู่ครับ
จ่งไว้หลาย
<laughs> ดอกน้อยมัน ให้มันเติมมีเติม
จักสิยังมีหยังต้องว่าว่าซะนี่เนาะ
ไปหาเบิ่งครับ ไป
จ้ะ
เป็นใหญ่ๆ ครับ ว่านี่ดอกน้อยคักเนาะ
แม่น เห็นบ่ดอกน้อยนี่
โอ้
เอ้ย ดีอยู่ในป่านี่ โอ้ย ดอกน้อยเพิ่นนะ
สวยแท้
โอ้ย เพิ่นมาหมดปุ่มเลย
<laughs> มันติดกัน
ดอกหลุดเลย โอ้ย กินหมดแล้วเนาะ เจาะมาละ นั่นก็จี้เจาะขาเพิ่นนะ
แซ่บเนาะ อุ้ย ใต้โค้ง หนึ่งดอกครับ แดงขาเน่าครับ หนึ่งดอก โอ้
เป็นปุ่มเลย
อีกป่าหนึ่งนะ เป็นจุ่มคักเนาะ
แม่น
สิใหญ่อยู่ดอก
คันมันสิยัง
เห็นเด้ตรงมีการบ่ หลายดอกอยู่ครับ วางแต่ครับ เป็นใหญ่ๆ กัน ครับ เอ้า อันนี้ฮอดป่าเห็ดผึ้งแดงอยู่
มาฮอดป่าเห็ดผึ้งแล้วนะคะ สองดอก
ใหญ่อยู่ซะ โอ้ ป๊าด
ได้เอานะคะมื้อนี้ มันหลายมื้อละ น้องหมาเห่าคนเลยเนาะ
จักหม่องเก่าหั่นล่ะ
บ่ หม่องเก่าเมื่อวานนี้นะบ่ อีกแล้วบ่
อีกแล้วมั้ง ปกไว้อีกนะ นั่นนะ
ปกไว้ผิวๆ
หม่องนี้ก็ได้ เป็นแถวไปพุ้น ใครอยู่มันเจาะก็บ่ได้ครับ ทางดอกก็บ่เจาะเลยเนาะ
แม่น
ใหญ่แล้ว
ดอกเลยที่เฮาสูนแล้วก็เก็บเลยนะคะ คือแบบเนี้ยที่มันติดนั่นกัน
พอแล้วครับ จุ่ม เป็นจุ่มเลย
จุ่มเลยไม่เห็นไว้ละเติบละ
ปาดขากะ
เมื่อคืนนี้ฝนตกซื่อ หนอนไม่ค่อยเจาะ
ดอกใหญ่ครับตรงนี้ ปาดขากะแน่นครับ เฮ็ดแต่ดอก นี่ โอ้ มันใหญ่แล้วครับ เออ
อันที่เหลือเมื่อวานนี้นะคะ เพิ่นเติบ ใหญ่อยู่ แม่น คุณนะ ตรงดอก ขาก็แบบยังแน่นเลยอะ
โอ้ย อยู่นี่ไง ดอกใหญ่เลย ดอกนี้
เมื่อวานนี้สาวผู้ไทยเอาอยู่เทิงๆ ปุ่นนะคะ ข้างในป่าปุ่น
ใช่เลยเนาะ ครับ ปาดขาเน้นๆ มา มีอีกบ่ทางพี้
เมื่อวานนี้เก็บพาเลนนะคะ หม่องนี้
เออ หม่องเหลือไว้เมื่อวานนี้ครับ ศูนย์เพิ่นบ่แฮง บ่ถือ คือนี่เพิ่นกะใหญ่อยู่ครับ พอดีเพิ่นได้ฝนเนาะ
เมื่อวานนี้ ดอกค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ ก็เลย
แต่ก็บ่เอาก็บ่ได้เนาะ
แม่น หลายหม่องที่เหลือไว้กะไม่ได้หยังก็มีนะคะ
เออ
แต่ผู้ไทยก็ได้ อึ๊บ กลุ่มนี้ โอ้ น้อยก็เอา น้อยก็เอาว่าซั่น
พาดเบิ่ง เห็ดเผิ้งน้อยๆ ครับ กำลังขึ้น โอ้ย พาดขากระตัน
ขึ้นได้ดอกสองดอก หนามเด้อ
พาดหนามเล็บแมวบัดนี้ บ่แม่นปาดเห็ดเด้ ปาดหนามเล็บแมว
โอ้ มันเป็นดอกน้อย
นั่น นั่น นั่น
คักอยู่ได้มื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นขา
เห็นไว้แล้ว เห็นไว้แล้ว
อยู่ไส
ผู้ ผู้ ทางหน้าผู้
ทางหน้าผู้
เออ ผู้
จะมนป่าแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
เออ อยู่ในป่า
เฮาแล้วออกไม่ได้ได้รุ่นนี้
นี่แหละครับ เฮาบ่เคลียร์มันก็จะพ่นขึ้นมาเองเนาะ
ไม่ต้องเคลียร์ก็ได้เนาะ
พ่อนี่ครับ พ่อนี่ นี่ เห็นบ่ขาวๆ นี่
ว่าไม่ได้ไข่เลย
นี่อยู่ในสอง
นี่สาม นี่ ค่อนข้างติดนะคะ คุณนะ
รอบก่อนน่ะได้ไข่หนึ่งสองไข่นี่แหละ
รอบนี้บ่
รอบนี้มาลำ ก็เต็มอยู่ซะ ดินเหนียวเนาะ
แม่น
โอ้ย นี่ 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 เกือบบ่เห็น นี่เต็มไป
เกือบไม่ได้
หมดเท่านั้นเนาะ
เลยมาแต่แรกยังไม่ให้ลิ้นจือ
โอ้โห งามแท้ ป๊าด
ดูดมือแล้ว ถ้าอยู่เนาไม่หรอ
โอ้ ตัวนี้
เสียดายที่ปาดออกหลายเด้
ขาตัน
ก็เป็นดอกเดียวบุ
ครับ
ความดอกใหญ่เบิ่งไงหนูวะ ตันอี อุ้ย ล้มแล้วดอกนึง ไม่เห็นได้ดอกนี้บางอย่างนี่ สีเพิ่นค่อนข้างที่จะกลมกลืนนะคะ คุณนะ อื้อหือ
ดอกตูมงามครับ
เบิ่งดอกนี้ จ่งไว้ตั้งแต่ โอ้ สามมื้อที่แล้ว เมื่อวานนี้คือไม่เห็น โอ้ ดอกนี้แหละ คุณดอกนี้ดู คุณดอกนี้ หม่องนี้หลายดอกอยู่นะ ไปก็ได้กิน
โอ้ มีแต่ดอกใหญ่ครับ
เห็นปะ ตุปุเลย
โอ้ นี่ก็ดอกใหญ่คือกัน น้อยก็จ่งไว้ครับ เก่า <laughs> โอ้ นั่น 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 นั่น
เดี๋ยวดิ โอ้ ขาแมว
โอ้ ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยครับ
ขอคือขาแมวเท่านั้นแหละเนาะ
ปกไว้แต่ว่านี่ โอ้ มันนี่มันยาวขึ้นเนาะ
แม่น เพิ่นจะพ่นใบตองเลย
ปกไว้คือเก่า ดอกนี้ก่อน ปกไว้เมื่อวานนี่เป็นยังไงบุ โอ้ ใหญ่อยู่ซะ ตรงนี้
ได้ตื่นมาดอกหนึ่ง เมื่อวานนี้ได้ดอกหนึ่ง
จ่งไว้ดอกหนึ่ง
ได้สองดอก
อยู่นี่
มันไม่เคยได้กระปิ่นเลยเนาะ
น้อยๆ พายังผ่านมาเมื่อวานนี้เนาะ
สิได้
โอ้ ขาเพิ่น เอ้า บ่หลายก็ดอก
เออ ก็เหลือ
อยู่ในป่าเด้
ได้หมุนป่าพุ่น โอ้โห
โอ้ โอ้ บ่ปานใด หลายบ่อยู่พุ่น ดอกเดียว นี่ สองดอก
เห็ดก็ได้เจอเย็นหานะคะ
ครับ
ย่างไวก็ไม่ได้เนาะ
โอ้ ขาแน่นดี เออ บ่หลาย โอ้ ใหญ่อยู่ได พี่ นี่ครับ โอ้ ดอกใหญ่อยู่ได โอ้ โอ้ ดอกงามดีเนาะ อ๋อ ที่เพิ่นเลยนี่
ให้เพิ่นหวานบ่ ข้าม เพิ่นข้าม นี่ นี่
ข้ามหวานเนาะ
แม่น ดอกนี้จะกรุบดีขนาดเลย
โอ้ย
เป็นหมู่คักเนาะ อื้อหือ หะกะเลิกอีก
ยังหลายดอกอยู่ครับ มื้ออื่นจะมาเอา ปลูกไว้ให้มันเติบ ตุปุติปิขนาด
ก้อยแซ่บแล้วนี่
แซ่บกว่ายูคาครับ แซ่บกว่าเห็ดผึ้ง ฝนกะรินคัก
เห็นไหม เขาก็ถ่ายเลยไว้แต่วานนี้ อุ้ย อุ้ย ดอกหลุดเลยอันนี้
หลุดไวใช่ไหม ปลูกไว้เด้เมื่อวาน
ฝนกะรินไม่เศร้า
อยู่นี่ งามแท้
ผึ้งขามนะคะ
หวานครับ อันนี้ก็ได้
โอ้ย ลมโคลนแล้วว่าแล้วมีเอากันสิเด้อ
อะไรเหรอ ฮะ โอ้
ต้มเบาเลย
โอ้ย ดอกงามอยู่
นี่ พี่ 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 พี่
เออ
ผึ้งขาลายนะคะนี่
ดอกงามเลย ทำไมผึ้งการ์ตูนดอกแล่น
แล่นเลยแม่นบ่
เออ ไปเปลี่ยนอีกบ่องหนึ่งครับ มาที่นี่ สองดอกครับที่นี่ งามแท้ ของกระดิ่งก็มี โอ้ โอ้ย มันเปิดแฮงตกไปนี่ โอ้ ใหญ่อยู่ตัวนี้ มันล้มแล้ว เอาเลย เอานี่ก็เอาเลย เอานี่ เฮ้ย โอ้โห โอ้ บ่าวบ่ได้บ่เห็น มันบ่ได้ฮอดเลยวะ
แต่เพิ่นมีเห็นแล้วว่าทันได้ฮอด แบบนี้
แค่ตัวนั้นคุ้นๆ นั่นน่ะ มันอยู่ทางหลังเบิด เกือบเหยียบเบิ่ง เอ้า เบิ่ง ตัวนี้นอนอยู่ครับ เอ้า นี่ เอาแล้วครับ ดอกไง โอ้ ขาเนี่ย เห็นบ่ ทางนั้น เอาดอกนี้ เห็ดปวกครับ
ปวกตาบ
โอ้ ขาใหญ่อยู่เด้ ดอกมัน ปิ้งเด้เนาะ
แซ่บแหละนี่ ดอกนี้บ่คือยาวกว่าหมู่
นี่ยัง ขาก็แน่นดีครับ เห็ดเหรอ โอ้ เห็นแล้ว เห็ดผึ้งแดงครับ ป๊าด หลายดอกครับ โอ้ย มาเบิ่งผลงานเฮาครับ นี่
เทเลย แบบเป๊ะนะคะ ฝนแห้ง
พายุเข้า <laughs> บักคักหนึ่ง เมื่อวานนี่แบบคือบ่ตกกะด้อเนาะ
โอ้ มื้อนี้แหละ
โอ้ ว่า
จะแดง
โอ้ย
ได้หลาย
ดอกใหญ่เด้อมื้อนี้เด้อ เนาะ
แม่น
มันหลายๆ มันดอกใหญ่ เบิ่งฝนก็ยังมืดตกคือเก่าครับ
แห้งกว่าตอนสาวผู้ไทไปตอนเช้านะคะ
เออ มันหนาวก็เลยฟ้าวออกมาครับพี่น้อง ถ่ายเห็ดใหญ่พร้อมละ นี่ล่ะ โอ้ หมานเติบครับ ดอกใหญ่มื้อนี้นะ เนาะ
ของบ่าวผู้ไทก็ต่างหากนะคะนี่
นี่ของบ่าวผู้ไทก็มี
อันนี้คือ
จกแลน
จกพาเลน
<laughs> ฟ้าวครับฝนมื้อนี้นะ
แม่น
เออ เอา หมานเติบ เอาไว้พ้อกันมื้ออื่น
จ้า
ครับ ให้เห็ดสิใหญ่อยู่ดอกเนาะ
ใหญ่อยู่ดอก
มื้ออื่น เออ เอา ส่ำนี้แหละครับ
จ้า
ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ